สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ พามาชมกับที่ดินค่ะ แปลงนี้นะคะเนื้อที่ 177 ตารางวาค่ะ ที่ดินที่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เจ้าของต้องการขายเพียง 590,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถมแล้วด้วยนะคะ ที่ดินอยู่บนถนนเลียบคลองสาธารณะค่ะทุกท่านที่ดินถมแล้วนะคะ เป็นแนวสวนคลอง 19 นะคะ 177 ตารางวา หน้ากว้าง 28 เมตร ความลึก 25 เมตรนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ ถมแล้วเดิมๆเป็นที่สวนนะคะ ตอนนี้ก็ปรับถมเรียบร้อย พร้อมทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ อยู่ใกล้กับมัสยิดดารุนเฮียติซอม ติดคลองด้วยนะคะ คลองสาธารณประโยชน์ค่ะ สนใจแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมแปลงจริงได้นะคะ เป็นที่ดินเปล่าค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ สร้างที่พักนะคะ 590,000 บาท ค่าโอนค่าภาษีคนละครึ่ง รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อย สนใจยังไงสายตรงเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ